เอาสองคักแล้วเนาะ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้หนุ่มดงมะกุ้มก็มาจากขอนแก่นแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาฮอดบ้านเชียงก็เลยมาซื้อ
คลิปหาเงินสูคลิปหาเงิน ซอยกันซอยกัน
มาซื้อเนื้อบัดนี้พี่น้องพากันหิวข้าวเมื่อยเด้ หิวข้าวเลยมาซื้อเนื้ออู้ยเนื้อ
สูกระเซลซอยน้ำเพลินในตัว
เนื้อสดสดพี่น้องนี่นี่งามขนาดพี่น้องเบิ่งเด้อนี่
มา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 กินกันมา
กระเซลซอยเพิ่นเนี่ยเป็นอย่าง
นี่พี่น้องเอ้ยสุดยอดขนาดเด้เนื้อนี่สดขนาดพี่น้องเอ้ยตอนนี้อาจารย์ฟุกเพิ่นกำลังเฮ็ดให้กินพี่น้องเพิ่นสอนอยู่อัน ช่างกลเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีลูกสาวสนใจก็
เอามาฝากเหรอ
มา มาเข้ามาเบิ่งในช่องดงกุ้มแล้วค่อยมา ทักแชทเพิ่นมาเอาพี่น้องเอ้ยคอมเมนต์เข้ามาได้หลายพี่น้องคอมเมนต์กันใส่เอาหน้าเอาหน้าให้เพิ่นเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งด้วยโอ้ย อันนี้ร้องบักก้องก้องห้วยไร่ก็ยังบ่ทออาจารย์ฟุกเด้พี่น้องเอ้ย คักขนาดเด้พี่น้องโอ้ย
คนส้มสามพันไป
โอ้ย ยัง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 ครับ
คนยังไม่ส้มคน้ส้มสามพันได้เร็ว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 
โอ ย โอ้ยนะพี่น้องเอ้ย
โฆษณาอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
อาจารย์
เอาทางอัน เอาทางเนื้อย่างน้ำนะครับ
อาจารย์ฟุกเพิ่น
เออทางเนื้อย่างน้ำเด็กๆลูกหลานเฮ้ยลูก
เฮ็ดคักขนาดได้พี่น้องเอา อันนี้ก็น้องโดงเด้พี่น้องเอ้ย งัวหลายพี่น้องงัวหลายพอเพิ่นเลี้ยงงัวร้อยตัวพี่น้องเอ้ย
เอองัวหลาย นายห้อยนายห้อย
นี่นายห้อยแต่ว่า
นายห้อยงัวเออ
เพิ่นเป็นคนดูแลการ
ฟาร์ม
จำหน่ายงัว <laughs> พี่น้อง
เป็นฟาร์มบอ
เออเป็นฟาร์มพอ
แมวกับลาย
นี่พี่น้องเอ้ยย่างย่างแซ่บๆพี่น้องเอ้ยเนื้อ
เว้าแล้วก็กินกันเด้อตีกันแล้วเว้านะ
อาจารย์อาจารย์ อาจารย์โด่งนี่เพิ่นเลี้ยงหมูพี่น้องเพิ่นเลี้ยงหมูเด้อ ผู้ใดมักสนใจก็ คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องอันนี้ก็แม่ได้อพี่น้องนี่อันนี้ก็ อันนี้เพิ่นเลี้ยงแมวพี่น้องอันนี้อันนี้เพิ่นเลี้ยงแมวเลี้ยงเลี้ยงแมว
ครอบครัวรักสัตว์เหรอครอบครัวรักสัตว์
ครับ เพิ่นเลี้ยงแมวขายได้พี่น้อง แมวเปอร์เซียซั่นพี่น้องเอ้ย พันธุ์บ้านเชียงพี่น้องเอ้ย เอา นี่อาจารย์ฟุกเพิ่นกำลังสิเฮ็ดให้กินเด้เบิ่งอาจารย์ฟุกเพิ่นสิ จุใส่เพี้ยให้กินพี่น้อง <laughs> ว้ายเป็นตาแซ่บแท้ว่ะ
จะมาเล่นนี่จะเล่นบ้านฟ้าใส
บัดนี้สิเอามาแซ่บ่บัดนี้อาจารย์กุ๊ก เอาแซ่บ่นี่นะ
อันนี้ไปเฮ็ดแก้วครับ
โอ้เช็ดแจ่วแล้วมันสิมาจุให้กินติ
คือบอกคนใส่ด้วย
โอ้เอาซั่น
เดี๋ยวเนื้อหันกัน
โอ้คักขนาดเด้พี่น้องนี่เพิ่นกำลังเฮ็ด อันนี้อันนี้นายช่าง ช่างไฟบ่
อืม
อาจารย์วุฒิชัยแสงเพชรพี่น้อง
เต็มยศใช่ปะ
เพิ่นมาจากกรุงเทพเพิ่นมาจากกรุงเทพเพิ่นมาเพิ่นมาเยี่ยมหนุ่มดงมะกุ้มอยู่บ้านเชียงโดยตรงนี่แหละพี่น้องเอ้ย
จ่ายไว้ใช้แสงเพียร บินตรงมาเลยครับเมื่อวานนี้ครับ
บินตรงมาเลยเพิ่นว่า ได้ข่าวว่าหนุ่มดงมะกุ้มคือเฮ็ดคลิปดีแท้ว่าซั่นมากินข้าวกับหนุ่มดงมะกุ้มจักมื้อก่อนนะว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยได้มาพี่น้องเพิ่นไป เพิ่นไปหาอยู่ขอนแก่นเพิ่นละพี่น้องเอ้ยก็เลยพาเพิ่นมากินข้าวอยู่บ้านเชียงพี่น้องมาสิมาก้อยให้เพิ่นกินแซ่บๆว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงเนาะครับเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเตรียมของอีกจักหน่อยก่อนเนาะครับผม
เขาคนน่ะ
อ่ะพี่น้อง
เดี๋ยวมือปืนมือปืนเพื่อนนะครับ
อาจารย์โดงเพิ่นกำลังย่างเนื้อพี่น้องโดนๆเพิ่นสิเว้าเด้พี่น้องเนี่ย
โอ้นั่น มือปืนเพิ่นนั่นโอ้โห อาจารย์สักยันต์นี่นะ
เนี่ยพี่น้องเอา
มือปืนเพิ่นนะ
ว่าเป็นอาจารย์สักยันต์เหรอครับ
เออ
น่ะโอ้
คนร้อยเอ็ด
เบิ่งพี่น้อง
เอาได้กันนี่ละ
ย่างย่างย่างอย่างนี้อาจารย์
เนื้อเนื้อริ้วครับ
เนื้อริ้วว่าติโอ้เบิ่งดูพี่น้อง
เอาดีลงแล้ววะ
โอ้ยสีเป็นตากินบ่ครับพี่น้องเอ้ยโอ้ยเป็นตาแซ่บขนาดได้พี่น้องเอ้ยโอ้ยอยากให้พี่น้องมากินนำเด้เนาะเอาเอาเอาค่อยมาเด้อพี่น้องนี่ละพี่น้องบาดนี้เฮาก็กำลังปรุงครับพี่น้องอาจารย์วุฒิชัยเพิ่นกำลังสิโชว์ฝีมือให้หนุ่มโดมกุ้มกินนิดนี่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาไกลเพิ่นบอกว่าเพิ่นจัดการเองว่าซั่นหนุ่มโดมกุ้มบ่ต้องเฮ็ดเดี๋ยวผมเฮ็ดให้กินว่าซั่นอาจารย์ปูก็กำลังเฮ็ดแจ่วพี่น้องโอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยจุจุจุอาจารย์กุกจุให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยนะปาดเบิ่งเบิ่งพี่น้องอาจารย์
หามันบ่แม่น โอ้ยบ่แล้วอยู่ไป
อาจารย์กูกำลังสิ
เอาเขาไล่สดนะเขาก็ต้องไล่ความยาวแล้วบ่
จั่วให้ได้เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่ง
ใช้เวลาแล้วบ่
นี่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 
ปาดโถพันตับแซ่บๆพี่น้องโอ้
โอ้ยเอาอาม
ย โอ้ยหันมาพี่โอ
โอ้ยสุดยอด้
ยพูดเบิ่งเบิ่งการยำบาดเถอะ
เชีย เอาใส่ครับใส่เลย
เอาทาเอาทาใส่ปากสิตัวลูกก่อนอ้ำเนี่ย
ว่ามันแปด ปาดเถอะพี่
พอพอ
เอาเนื้อเอาเนื้อมาซอยแน่
น้องว่า ว่ามันแปดกล้องหวยไล่พี่น้องเอ้ยนี่พูดนี่เบ้ย
ตอนนี้มาซอยตอนน้อยยังมาซอยนะสุกแล้วล่ะ
คัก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 
เอามาซอยให้แม่ชิมดู
นานบาทนี่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี มาจากเยอรมันกับมาได้พี่น้อง
นานอีกแล้ว
เพิ่นนำไปตั้งแต่อยู่เพิ่นไปหาอยู่ขอนแก่นพี่ได้พี่น้องเนี่ยก็เลยพาเพิ่นมาบ้านเชียงพาเพิ่นมาเที่ยวซะก่อนพี่น้อง
มาเด้อจ้ามาเด้อมากิน
โอ้ย
ลาบก้อยซอยแซงเนี่ยโพดแท้
เอฟ ซี เฮาก็หลายคือกันเด้พี่น้องเอ้ยจากเมืองนอกก็มีเด้พี่น้อง
เออ โฆษณาซอยก่อน
ค่าขนาดเด้พี่น้องมามามา
มานี่ อันนี้สิกินเนื้อย่างเด้อจ้าเด้อมาเด้อมากินเนื้อย่างน้ำกัน
นั่น เบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้มาจากอุดรพี่น้องอันนี้มาจากอุดรพี่น้องอันนี้มาจากอุดรอ่ะเพิ่นมาจากในเมืองพี่น้อง
สนสนใจไปติดต่อ
มา นะอาจารย์โดงเพิ่นก็กำลังเชียนเบิ่งพี่น้องโอ้ย
มาเด้อย่างเด้อย่างจูจูจูมาเด้อเอาพุ่นอ่ะ
มาโอ้ยพี่น้องโอ้ยไทยเยอรมันเพิ่นก็กินเป็นคือกันจุเป็นคือกันเด้พี่น้องเอ้ยอ่าเป็นตาแซ่บขนาดอ่าพี่น้อง
เออ มันของกินแบบมันซ้อย
อาจารย์กุกเพิ่นกำลังแต่งซอยให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
มันบอกกับบ่มีเวลาสูงเจอเขางานปุ๊บนี่ก็มันมีซีรีส์ในห้อง
คักขนาด
ออกมากับเรียบร้อยเลยเหรอ
รู้ เออเตียง
พี่น้อง
มีส่วนแบ่งนะ
ไปเพิ่น
ตอนนี้เขาก็ดูแลน้ำกัน
อาจารย์วิทยชัยเพิ่นกำลังค้นพี่น้องเบิ่งดูเอาเอา
นะครับ
ดีนะ
โอ้ยพี่น้อง
อืม
โอ้เต็มเยอะเลยจากบุรีใช้ว่าท่านเพิ่นว่า
ปาดโธ่
ฮะ
สร้างมึงเออแล้วว่าสร้าง
เนื้อเนื้อสดๆเด้พี่น้องเอ้ยโอ
โอ้
นะ
้ยพูนพี่น้อง
อะไร
โอ้
ดูละ
ยเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย
ต้องดีมนะมา ดูท้ายรูปน้องดีมึงไงมันจะอย่างน้ำเฮาเนี่ย
คักขนาดนี้เนี่ย ตำหุ่งก็มีพี่น้องเอานี่
เทเท
เอาเดี๋ยวเพิ่นสิเทตำบักหุ่งให้เบิ่งเด้อพี่น้องร้านที่แซ่บที่สุดในบ้านเชียงพี่น้องเอ้ยร้านใดนี่ร้านใดนี่
ยายน้อยค่ะ
ร้านยายน้อยสามแยกอนามัยนะคะ
ยาย โอ้ยพี่น้อง
อืม มา
ลองมึง
สุดยอด
มาแถวนี้ต้องกินอันนี้
บ่บ่เอาก่อน
เอาเอา
คอยฮอดบ้านเจียงมาสิลูก
พี่น้อง นี่คือตำบักหุ่งในตำนานเด้อพี่น้องสามแยกอนามัยนี่พี่น้องเอ้ยยายน้อยสามแยกอนามัยตำบักหุ่งตำนานพี่น้องเอ้ย
มาเด้อมาเด้อเตีย
ตำนานเพิ่นตำโดน
เออนั่นแหละเพิ่นตำโดนซั่วสิได้กินนะพี่น้องนี่ล่ะพี่น้องโอ
ตำนานคือตำโดนเอา
นานไหม้
ยคักขนาดนี้พี่น้องเอาพูด
ประเดี๋ยวมันต้องเดียมันแซ่บ
ปลาแดกแซ่บปลาแดกนัวพี่น้องสุดยอดสุดยอด
แล้วแต่เอาสอมเข้าไปนิ้วจะรอบดูสอม
อ่ะ
ถั่วบ่
ดิบเขาน้ำนิ้ว คั่วให้จักจานหน่อย กินดิบยังไม่เป็นวัยรุ่น
โอ้ ยมึงเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยหนุ่มหนมกุ้มสิกินให้เบิ่งเด้อบัดนี้อ้าวเดี๋ยวเจ๊กับเจ้าจับกล้องให้พี่น้องลืมเอาขาตั้งกล้องมานำครับผม
เอาละเอาเลย
โอเคเอา
จวด
นี่พี่น้อง
อ่ะ
นี่ก้อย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 อาจารย์บุรีชัยเป็นคนจัดการปรุงเด้อพี่น้องสุดยอดขนาดเอาหนุ่มหนมกุ้มสิซิมให้เบิ่งพี่น้องบ่คุยเด้อพี่น้องเอ้ยบ่คุยเด้อตักเอาเลย
จวด เอา
เสียงสิเขา
โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งว้ายน้ำลายไหลพี่น้องโอ้ยแซ่บแซ่บอืมสุดยอดพี่น้องอืมเผ็ดกลมกล่อมได้ใจกากขนาดพี่น้องเอ้ย
หืม ผู้ใดเอิญเฮาในกล่องนะ
สุดยอดสุดยอด
มาเด้อเดียม
ครับผมเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผมมือกินกันพี่น้องขึ้นกับซอยกินกันจุไปเรื่อยๆพี่น้องเพราะว่าเขาจะกินกันไปเรื่อยๆพี่น้องนั่งกินเว้ากันไปพี่น้องเว้าโน้หัวมวนกันไปโดนๆมาพ้อกันเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยหนุ่มหนุ่มดงมะกุ้มกินแล้วก็จะได้เดินทางกลับสกลแล้วพี่น้องบัดนี้ไปดงมะกุ้มพุ่นแล้วพี่น้อง
ลุงดงมะคุ้ม
โอ้พี่น้องทีมงานอันนี้มีแต่ทีมงานสายปลาได้พี่น้องเนี่ย <coughs> มื้อนี้อากาศร้อนขนาดพี่น้องมื้อนี้ก็เลยใส่น้ำเย็นๆน้ำชาเย็นๆจักหน่อยพี่น้องพูดอาจารย์ฟุกเพิ่นก็กำลังซอยพี่น้องเพิ่นอยู่อั่นช่างกลเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่อุดรซอยจินตคามพี่น้องเอ้ยซอยในตำนานเลยซอยจินตคามพี่น้องเอ้ยนี่ละอาจารย์ฟุกว่ามันก้องห้วยไร่ยังว่าพี่น้องเอ้ยก้องห้วยไร่ยังบ่ท้ออยู่เด้เดี๋ยวนี้เนี่ยการเฮ็ดกับข้าววะแต่ร้องเพลงบ่สู้ก้องห้วยไร่วะพี่น้องเอ้ยอ่ะเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผมก็ได้มากินร่วมหน้าร่วมตากันแล้วเด้บัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
แบบนี้
กะ เอฟ ซี มาครบหน้าครบตากันแล้วพี่น้องบาดเนี่ย
เบิ่งน้ำหอมเยอรมันน้ำมันย่างนะ
ไปกินบาดเนี่ยอันนี้ก็ เอฟ เอฟ ซี เพิ่นมาจากเยอรมันเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มีของฝากมาให้หนุ่มดงมะกุ้มพร้อมพี่น้องโอ้ยขอบใจหลายครับผมนี่สุดยอดเลยพี่น้องน้ำหอมแต่หนุ่มดงกุ้มบ่เอาดอกพี่น้องเอ้ยก็สิให้อาจารย์เพิ่น
เน่เน่เน่
เพิ่นเพิ่นมาเยี่ยมเฮา เฮาก็สิบ่เอาเฮาก็สิของฝากให้เพิ่นคือกันล่ะพี่น้องเอ้ยเอา เพิ่นมี
การใจหรอกวะ
เพิ่นมีใจมาหาเฮาก็มีน้ำใจคืนให้เพิ่นคือกันล่ะพี่น้อง นี่ล่ะเฮาก็เลย
ถอดมาเด้อ
นี่นี่นี่พี่น้อง
ถอดมาเด้อไปถาม
เออ อ่า
น่าเล่าปิ่นแท้
เพิ่นก็เพิ่นมาเล่นนำเฮาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ บ่เฮาบ่มีปูมีปลาให้เพิ่นพี่น้องเฮาก็เลยได้เอานี่ให้เพิ่น
ของมันห้อนแซ่บพี่ต้อยแม่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย คักขนาดนี้พี่น้อง
อันนี้ประมูลอีก
แต่ได้กินข้าวเย็น
โอ้ยมันหยังเนาะบาดเนี่ยเนาะ
เอาแม็กกันยังวะ เอาแม็กกันยังนะซิมเบิ่งซะก่อนซิมแม็กซะก่อนว่าไหนแซ่บ
เม็ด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 หยังนะ
น้ำหอมเพื่อกันน้ำหอมเออ
เตี้ย โอ้คันซั่นก็เลือกเอาบาดเนี่ยซั่นน่ะอ้าว
บ่มูนอันโอ้ย
คอยติด
โอ้ย
แล้วมันกินอันมานี่นะ
เลือกจากวัวดีกว่าป่ะ
คอยติดตามกันไปอีกที่หนึ่งบ่มีปัญหาครับผม
เอาเปลี่ยนกันไหม
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าจับครับโอ้ <laughs> ก็
แม็กดำนี่ก็
โอ้
ไม่เปลี่ยนเลย
หอม
ผมมาสิโฆษณาซะก่อนนะ
แม็กดำก็หอมแม็กดำก็
โอ้
อยาก
หอม
โอ
ร้องอยากร้องไหมอยากร้องไหม
้
เอออยากลองไหม
อยากร้องไหม
โอ้พี่น้อง
เอากระจากอ้วกเลย
อันนี้ เพิ่นก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาเพิ่นก็ให้อาจารย์วุฒิชัยคือกันพี่น้องเอ้ยเอาก็ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับของขวัญของฝากพี่น้องเอาบัดนี้เฮาก็สิกินข้าวกินน้ำกันได้เด้พี่น้องบัดเนี้ย ทีมงานก็พากันกินหลายๆคนแล้วพี่น้องนี่ คักขนาดพี่น้อง ก้อยแซ่บๆตำบักหุ่งก็ตำ
จ้า
ตำหุ่งแซ่บๆปลาแดกนัวๆพี่น้องเอ้ย
ครับผม
สาธุ
ป๊าดทั่วพุ่น
คนน่ะโอ้
ไทยอุดรเพิ่นก็กินขนาดได้พี่น้องตำหุ่งเนาะ
แค่กันน้อย
คุยเอาคนอุด
มือแรงนี่ละ
นี่ล่ะพี่น้องโอ้เอาเอาพากิน ยกยกยกอาจารย์วุฒิชัย ยกให้พี่น้องเบิ่งแหน่
สองครับแม่สิบสองครับ
อาจารย์วุฒิชัย
ครับ
ยก น้ำซาให้พี่น้องเบิ่งดูซามาจากไสก็โอ
ซามะลิ
้
ตามมาเลย
ยซามาจากร้านตู้ใหม่ว่าซั่นพี่น้อง โอ้เอาค่อยว่ากันพี่น้องเว้าโน้หัววันกันไปกินไปน้ำครับเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงเนาะครับผม
ตาอุ่นหลงเนี่ย ไม่อยากไปมันเนี่ย
นี่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเอาของมาจากเยอรมันเอามาฝากหนุ่มหนุ่มกุ้มโอ้
ไม่นะ อีกแล้ว
ยขอบคุณครับ โอ้ย เอฟ ซี
โอ้ยอยากซิม
เอฟ ซี คนนี้
น้ำแข็งเย็น
ที่สุดเลย
นี่นี่
หนุ่มหนุ่มกุ้มมี
ๆหรือว่าหรือว่ากินกับน้ำส้ม
เอฟซีคนแรกเลยเลยพี่น้องในช่องนี้พี่น้อง
พูดน้ำได้ไหลน่ะ
เอาน้ำส้ม
โอ้ยเพิ่นเอาเพิ่นเอามาฝากพี่น้อง
เอาน้ำส้มซิมเนี่ย
เอามาซิม
เฮากับซีลองเปิด
เต่าแก้ว
เฮากับซีลองลองลอง
จิ้มเย็นๆเนี่ย
เฮ้ยเพิ่นน่ะไปเอาแก้วมา
เปิดเบิ่งเด้อพี่น้องเอาเอาเอา โอ้ยผู้ถือกล้องให้จักสิเป็นไหนพี่น้องเอาเดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีนึงครับผมขอบคุณครับ
อันนี้มันเลือดฮ้อน ซุปแบบว่าอยู่น้ำหิมะเนี่ยเขา
โอ้พี่น้อง
หวยมวนไปเล่นมากันไปเล่นสินะ
อันนี้ย่างย่างเสือฮ้องไห้
เป็นมอเตอร์นะว่า
บ่
ว่าซั่นพี่น้อง
อยาก
บ่ผู้เดียวเว้าเด้
แต่เสือมันบ่ฮ้องไห้ติพี่น้องว่าเด้อ มันเป็นซึมๆมันเศร้าๆจั่งใดบุนี่พี่น้องเอ้ย
นั่นนะกันไหม
มันเกิดจากหยังบุนี่นะพี่น้องเอ้ยหรือว่า
กันไหม
ของบ่ถึงบ่ พี่น้องเอ้ยถึงไหม้
ไม่ได้กินง่ายไหมครับเนี่ยเนี่ยครับ
นั่นเพิ่นบอกว่าบ่ได้กินง่ายเด้ว่าซั่น
ไปหกทุ่มก็ทันเขา
มาอะไรอยาก
หยังก็อาจารย์โด่ง เดี๋ยวอาจารย์โด่งมันสิอธิบายให้ฟังว่าเป็นหยังคือเป็นหยังคือบ่ได้กินง่ายอาจารย์
เจ้าโทรสั่งก่อนครับ
โอ้ มันได้ขายดีว่าซั่นคนจองพี่น้องคนจอง อาจารย์โด่งว่าแซ่บที่สุดเพราะมันเป็นเนื้อสดๆว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ว้า คักขนาดโอ้เอาขึ้นมาซอยเอาขึ้นมาซอยโอ้โธ่ เสือร้องไห้ น้ำมันย้อยสดๆๆๆอยู่พี่น้องเอ้ยไฟลุกพับๆอยู่พี่น้องเนาะ ค่อยว่ากันเนาะพี่น้องเนาะแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวหนุ่มๆกุ้มสิซิมให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิบอกพี่น้องบาดเอาพู้นน่ะไฟกำลังลุกพี่น้องเนาะ โอ้ย แซ่บๆๆพี่น้อง นี่ทีมงานก็กินกันไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเอ้ยผู้อิ่มก็อิ่มไปแต่ว่าเบียร์ก็บ่รินให้จักเทื่อ
โอ้แม่
พี่น้องเอ้ย
มาแล้วตัวน่ะ
อ่ะ เบิ่งเพิ่นกินไปมีแต่คนกินเป็นตาแซ่บขนาดเด้พี่น้องแซ่บๆเนื้อก็นิ่มๆพี่น้องเอ้ยบ่หยาบเลยพี่น้อง
หลังรถเห็นอยู่
ก้อยก็ ขมอมล่อมบ่ขมนักพี่น้องเอา
กูแล้วอยู่
อ่ะพี่น้อง เพิ่นก็กินเรียบร้อยกินใกล้สิแล้วกันแล้วล่ะพี่น้องนี่ก็ย่างไปเรื่อยๆพี่น้องอ่ะนี่ มาที่นี่หนุ่มหนุ่มกุ้มก็สิขออำลาเด้อพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณพี่น้องหลายๆที่มาให้กำลังใจกดติดตาม ลุงวันตาแอดน้องแฟง ลุงลี ทีมงานแพ้พอสีเด้อพี่น้องเอ้ยหนุ่มหนุ่มกุ้มขอขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ